สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสบายดีไหมคะลูก สบายดีกันทุกคนนะคะ ช่วงนี้เราก็ใกล้ที่จะสอบกันแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะเตรียมตัวเพื่อสอบ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ และในวันนี้ก็เช่นกันนะคะ คุณครูยะก็มีการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปสอบกันนะคะ คุณครูยะก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับการทบทวนสระมาให้เด็กๆได้เป็นการทบทวนด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูยะเคยบอกเด็กๆไปว่าเราจะทำการสอบสระทั้ง 8 ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูยะจะออกสระอะไรนั้นคุณครูยะไม่บอกนะคะ แต่เด็กๆจะต้องจำสระทั้ง 8 ตัวนี้ให้ได้ค่ะ เราก็จะมาทำการทบทวนกันในวันนี้นะคะ การทบทวนสระในวันนี้คุณครูจะทบทวนด้วยการทายสระตามคำสั่งค่ะ เด็กๆจะต้องบอกสระตามที่คุณครูยะทายปริศนาคำสั่งมานั่นเองนะคะ และท้ายคลิปนะคะ คุณครูยะก็จะให้เด็กๆมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะถอฐานและถอถุงที่ถูกวิธีกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนพร้อมกันหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเอามือวางไว้ที่ตักแล้วยืดหลังตรงนะคะ สองตาดูค่ะ สองหูฟัง สมองคิด มีสติ จิตเบิกบาน กลับบ้านทบทวน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตั้งใจฟังคำถามของคุณครูยะดีๆนะคะ เรามาเริ่มที่การอ่านทบทวนสระทั้ง 8 ตัวกันนะคะ เด็กๆจ๋าอ่านตามคุณครูยะดังๆนะคะ สระอะ สระอะ สระอา สระอา สระอิ สระอิ สระอี สระอี สระอึ สระอึ สระอือ สระอือ สระอุ สระอุ สระอู สระอู อีกรอบนึงค่ะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู เก่งมากเลยค่ะ เรามาเริ่มที่การทายสระตัวแรกกันในวันนี้นะคะ สระอะไรเอ่ย ลากข้าง สระอะไร ลากข้าง จำกันได้ไหมคะลูก สระที่ลากข้างมีชื่อว่าสระอะไรคะ ตอบดังๆเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะสระอาลากข้างสระอาลากข้างเด็กๆจ๋าสระอาลากข้างตัวไหนเอ่ยที่ชื่อว่าสระอาคะสีชมพูใช่สระอาไหมคะหรือจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินตัวนี้ที่ชื่อว่าสระอาค่ะเด็กๆชี้ไปที่สระอาได้เลยจ้า สระ อาลากข้างตัวไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกชี้สระอาค่ะ พร้อมเฉลยนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ สระอาคือสีฟ้าน้ำเงินตัวนี้นี่เองนะคะส่วนพยัญชนะที่เป็นสีชมพูมีสีชมพูสองหัวตัวนี้ชื่อว่าสระอะนั่นเองนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูยะอีกรอบนึงนะคะสระอา สระอาลากข้าง เยี่ยมมากเลยค่ะ สระในข้อต่อมานะคะสระอะไรเอ่ยลากลงมา สระอะไรเอ่ยลากลงมา เอ๊ะชื่อว่าสระอะไรคะจำกันได้ไหมคะคุณครูยะเคยพาเด็กๆท่องกันไปหลายรอบแล้วนะคะสระลากลงมาคือสระอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 คือสระอุนั่นเองค่ะเด็กๆจ๋าสระอุลากลงมาเด็กๆลองบอกคุณครูยะสิคะว่าสระตัวใดที่ชื่อว่าสระอุสระตัวใดที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้ที่ชื่อว่าสระอุเด็กๆชี้ไปที่สระอุได้เลยค่ะสีชมพูตัวนี้ใช่สระอุ ลากลงมาใช่หรือเปล่าคะหรือว่าจะเป็น ตัวสีเขียวที่ชื่อว่าสระอุลากลงมาเด็กๆชี้ไปที่สระอุได้เลยจ้าสีชมพูหรือสีเขียวเอ่ยติ๊กตอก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 นิ้ววิเศษชี้สระอุชี้กันทุกคนแล้วใช่ไหมคะมาดูเฉลยกันนะคะสระอุจ๋า เป็นอย่างไรกันบ้างคะถูกกันไหมคะลูก เยี่ยมมากเลยนะคะสระอุลากลงมาคือสีชมพูนั่นเองค่ะส่วนสระที่เป็นสีเขียวตัวนี้มีชื่อว่า ถูกต้องค่ะสระอูนั่นเองนะคะจำไว้ให้ดีๆนะคะเด็กๆค่ะอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสระอุ สระอุลากลงมา เก่งมากค่ะ สระในข้อต่อมาค่ะ สระอะไรเอ่ย มีสองหัว สระที่มีสองหัว ชื่อว่าสระอะไรคะ สระอะไรเอ่ย มีสองหัวค่ะ อะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสระที่มีสองหัว มีชื่อว่า สระอะนั่นเองค่ะ แต่ สระที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้ ตัวไหนคะ ที่ชื่อว่าสระอะคะ ลองดูกันสิคะเด็กๆค่ะสระที่มีสองหัวชื่อว่าสระอะคือตัวไหน ชี้ไปที่สระอะได้เลยค่ะ สีเขียวใช่ไหมเอ่ย หรือจะเป็นสีชมพู ชี้สระอะนะคะ มาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สระอะมีสองหัวในข้อนี้คือ สระที่เป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ เอ๊ะจำได้ไหมคะ สระที่เป็นสีเขียวเมื่อสักครู่นี้ เราบอกว่าชื่อสระอะไรคะลูก สระอูนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สระอะ สระอะมีสองหัว เก่งมากค่ะ สระในข้อนี้ให้เด็กๆบอกสระอะไรเอ่ย มีสองขีดค่ะจำกันได้ไหมคะลูก สระตัวใดที่มีสองขีดคะชื่อว่าอะไรคะลูกจำกันได้ไหมคะลูก ใครจำได้บอกคุณครูยะดังๆให้ชื่นใจหน่อยจ้า สระอะไรเอ่ย มีสองขีด มีสองขีดชื่อว่า N N N สระอือสระอือมีสองขีดนั่นเองค่ะ แล้วตัวไหนเอ่ย จากสระที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ ตัวไหนที่ชื่อว่าสระอือคะ สีฟ้าใช่สระอือไหมคะ หรือจะเป็นสีส้มตัวนี้นะที่ชื่อว่าสระอือ เด็กๆลองบอกคุณครูยะดังๆสิคะ ใช้นิ้ววิเศษของเราชี้ไปที่สระอือมีสองขีดได้เลยจ้า เด็กๆชี้กันทุกคนนะคะลูก พร้อมดูเฉลยกันหรือยังคะ สระอือมีสองขีดคือสระที่ มีสีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนสระที่เป็นสีฟ้า ชื่อว่า สระอึ สระอึ สีฟ้าคือสระอึนะคะ ส่วนสระอือคือสีส้มนั่นเองค่ะ สระอือ อ่านดังๆค่ะ สระอือมีสองขีด สระอือมีสองขีด เก่งมากเลยค่ะ สระในข้อต่อมานะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูยะสิคะ สระอะไรเอ่ย ไม่มีขีด สระอะไรเอ่ย ไม่มีขีดจำกันได้ไหมคะ สระที่ไม่มีขีดชื่อว่าสระอะไรคะลูก ดังๆค่ะ ถูกต้องค่ะ ชื่อว่าสระอิ สระอิไม่มีขีด เอ๊ะตัวไหนนะที่ชื่อว่าสระอิ สีชมพูตัวนี้ใช่สระอิไหมคะ หรือจะเป็นสีม่วงคะที่ชื่อว่าสระอิ เด็กๆเอานิ้วชี้วิเศษของเรา นิ้วชี้ชี้ไปที่สระอิ ชี้ไปเลยค่ะ พร้อมเฉลยนะคะ สระอิไม่มีขีด สีชมพู หรือสีม่วงนะ แอนแอนแอน เก่งมากเลย ใครถูกบ้างปรบมือให้เลยนะคะ สระอิเป็นสีชมพูนะคะ ไม่มีขีดนั่นเอง ส่วนสระที่เป็นสีม่วง มีสีม่วงมีหนึ่งขีด ชื่อว่า สระอี สระอี สระอีมีหนึ่งขีดสีม่วงนะคะ ส่วนสระอิไม่มีขีดนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะ สระอิ สระอิไม่มีขีด เก่งมากค่ะ จำไว้ให้ดีๆนะคะลูก เด็กๆได้ทบทวนสระทั้ง 8 ตัวครบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูยะจะให้เด็กมาดูงานในวันนี้กันนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นชีทใบงานของวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ ของวันพุธที่ 2 เดือนมีนาคม เด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ มาดูคำสั่งในชีทใบงานกันนะคะ ให้นักเรียนวงกลมตามคำสั่งต่อไปนี้ เดี๋ยวคุณครูยะจะให้เด็กวงกลมสระตามคำสั่งที่คุณครูยะบอกนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ในข้อแรกนะคะ ให้เด็กวงกลมสระอิ เด็กๆวงกลมสระอิค่ะ ถ้าตัวใดไม่ใช่สระอิ เด็กๆไม่ต้องวงกลมนะคะ ตัวอย่างนะคะ วงกลมสระอินะคะ ตัวแรกนี้ใช่สระอิไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปวงนะคะ ตัวที่สองนี้ใช่ไหมคะลูก ตัวที่สองคือสระอินะคะ เด็กๆก็หาสระอิเลย มีกี่ตัวเด็กๆก็วงกลมมาให้หมดนะคะ ที่ชื่อว่าสระอินะคะ ตัวไหนไม่ใช่ไม่ต้องไปวงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เหลือเด็กๆก็ทำเองนะคะ เรามาดูคำสั่งที่สองนะคะ ให้เด็กๆวงกลมสระอาค่ะ เด็กๆเลือกดูได้เลยนะคะ ตัวไหนที่ชื่อว่าสระอา เด็กๆก็วงกลมสระอามานะคะ ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย หรือจะเป็นตัวนี้คะ วงกลมสระอาค่ะ ข้อที่3นะคะ เด็กๆวงกลมสระอุ สระอุ จำได้ไหมคะสระอุลากลงมาคือตัวไหนคะมีกี่ตัววงกลมสระอุมาได้เลยค่ะ ข้อที่4ค่ะให้เด็กๆวงกลมสระอือ สระอือสระอือมี2ขีดตัวไหนคะที่ชื่อว่าสระอือใช่ตัวนี้ไหมคะหรือจะเป็นตัวนี้เอ่ยวงกลมสระอือนะคะมีกี่ตัวก็วงกลมมาให้ครบนะคะทุกตัวนะคะที่ชื่อว่าสระอือนะคะลูกตัวไหนไม่ได้ชื่อว่าสระอือไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไปให้เด็กวงกลมสระอะ สระอะ สระอะมี2หัวค่ะตัวไหนชื่อว่าสระอะ เด็กๆวงกลมสระอะมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานชิ้นต่อไปในวันนี้นะคะคุณครูยาก็จะให้เด็กมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะต่อไปนี้ที่ถูกวิธีกันค่ะตัวแรกนะคะเราจะมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะที่มีชื่อว่าฐอฐานนะคะสำหรับฐอฐานนะคะจะเขียนคล้ายกับจอจานและรอเรือนะคะเรามาเริ่มเขียนกันเลยเขียนหัวของฐอฐานก่อนม้วนหัวมาด้านหน้าคล้ายกับพยัญชนะจอจานลากลงไปข้างล่างค่ะ ขีดมาด้านหลังแล้วลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบน โค้งมุงหลังคาตวัดหาง คล้ายกับรอเรือนะคะ แล้วก็เขียนหัวกลมด้านล่างเขียนลูกด้านล่างนะคะมีหยักตวัดม้วนหัวที่หางค่ะดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทอฐาน หัวม้วนมาข้างหน้าลากเส้นตรงลงข้างล่างขีดมาด้านหลังลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนมุงหลังคาตวัดม้วนหางคล้ายกับรอเรือนะคะ เขียนลูกข้างล่างม้วนหัวกลม มีหยักแล้วตวัดม้วนหัวที่หางเรียบร้อยค่ะ คุณครูยะฝากงานในหนังสือคัดไทยนะคะ หน้าที่ 32 นะคะมีเลข 3 นำเลข 2 ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะฐอฐานและระบายสีรูปภาพมากันด้วยนะคะเขียนเองนะคะลูกวันนี้งานจะเยอะนิดนึงนะคะเด็กๆคะเพราะเราใกล้ที่จะจบปีการศึกษาแล้วนะคะเราจะต้องเก็บงานให้ครบนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะพอสำเภากันค่ะพอสำเภาเราเริ่มเขียนที่หัวของพยัญชนะพอสำเภาก่อนนะคะพอสำเภาหัวม้วนมาข้างหน้าค่ะลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนมีปากหยักคล้ายกอไก่ตวัดโค้งมาด้านหลังแล้วลากเส้นตรงลงข้างล่าง ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หัวม้วนมาข้างหน้า ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนมีปากหยักคล้ายกอไก่ตวัดโค้งมาด้านหลังแล้วลากเส้นตรงลงไปข้างล่างค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับพอสำเภานะคะ งานก็จะอยู่ในหนังสือคัดไทยเช่นเคยนะคะหน้าที่32เช่นเคยนะคะให้เด็กเขียนพยัญชนะพอสำเภานะคะอยู่ในหน้าที่32นะคะเป็นหน้าเดียวกันกับถอฐานนั่นเองค่ะเด็กๆเขียนพอสำเภาตามรอยจุดประและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเขียนตามที่คุณครูยะได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะคุณครูยะฝากงานไว้ด้วยนะคะเด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจทำนะคะแล้วงานทุกชิ้นจะออกมาอย่างสวยงามค่ะเด็กๆก็จะกลายเป็นคนเก่งมีความรู้ มีความสามารถนะคะคุณครูยะฝากไว้ด้วยนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะคุณครูยะต้องขอลาไปก่อนเด็กๆทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนในทุกๆวิชากันด้วยนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆกันด้วยนะคะเพราะเราใกล้ที่จะสอบกันแล้วนะคะวันนี้คุณครูยะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ